สวัสดีครับ พี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกคนนะครับพ่อคุณแม่โดยเฉพาะ พ่อหลวงแม่หลวงพระองค์นะครับผม ก็ครูบาอาจารย์พระครูพระอาจารย์นะครับ ครับ นมัสการ พอดี เพื่อนๆทางสัญญาณโอมิคอนหรือ ที่เราเรียกโรงเรียนปัญญา กูลนะครับผมทาง เขาเรียกว่า คำตอบ จริงๆแล้วอ่ะสัญญาณตรงนี้มันดีอยู่อย่างหนึ่ง ที่เราสื่อกัน จำเพาะ นะ นั่นคือ อย่างที่ผมเคยเกริ่น เหมือนที่เขาไปสอบอ่ะ บางคนก็แอบเอาอันนั้นอันนี้เข้าไปจริงๆแล้วเนี่ยตรงเนี้ย ได้ ไม่ผิด นั่นคือพระพุทธองค์เขาสนับสนุนให้บวช อยากให้ทุกคนนะสอบได้เต็มทุกข้อแหละแต่ พระพุทธองค์ชอบปฏิบัติ บางทีก็ ออกสื่อมา ลอกข้อสอบกันบ้างทุจริตข้อสอบ เวลาไปสอบราชการ รับราชการ ตำรวจตำรวจทหารอะไรจริงๆแล้วเนาะนี่แหละสัญญาตรงนี้แหละ มีอยู่จริง แล้วก็ ใช้กันเรื่อยๆ ไม่ผิด หรือว่าไม่ผิดเพราะว่า บวชมากันแต่เด็ก จะได้เปรียบกับเขาหน่อย นั่นแหละครับ เพราะถือว่าปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนะผม ถูกต้องตามครูบาอาจารย์นะครับผม จำได้ไหมครับ เท้าความนิดนึง ตอนที่เราสอบ นักธรรมนักธรรมตี ตอนนั้นผมก็ยังจำได้เนี่ย ที่ว่าเขียนข้อ คำตอบปรนัยนะสามข้อ พระครูเขาจะบอก สามข้อหลังไม่ต้องตอบไม่ต้องเขียนลงไป เอาไปตอบที่หลัง นั่นคือพระครูเขา อยากจะรู้ว่าเด็กคนไหนได้ยินบ้าง เนี่ยสัญญาณโอมิครอน จำได้ป่ะครับ นั่นเลยครับ สามข้อให้ให้อ่านหรือจดใส่กระดาษก็ได้เอาไว้ตอบที่หลัง ก็ยังนั่งงงเอ๊ะเท้ากว่าจะเท้าความจำได้โอ้นี่เอง พระครู เขาเรียกว่าต้องการจะสื่อ สัญญาณตรงนี้ นั่นคือเหมือน สัญญาณผ่านสมองหรือผ่านร่างกายนะครับผม แต่ดังมากก็ไม่ดี ถ้าดังมากก็แสดงว่า ตัดต้นไม้ บางทีก็ อยากจะเอ่ยให้ยาวๆนะครับผมแต่บางที ทางสัญญาณ แต่ละบริษัทไม่เหมือนกัน วิดีโอให้ห้านาทีบ้าง สิบนาทีบ้างสิบห้านาทีแล้วแต่ความถนัดนะครับผมเหมือนกับเราสอบนะครับเนี่ยเวลาสอบนักธรรมสอบอะไรถ้า บวชเรียนอะไรนะ จะรู้ อย่างเราบวชมาแล้วอะไรแล้วยังปฏิบัติได้ก็ รู้ ได้ยินอย่างถ่องแท้ ถ้าปลูกต้นไม้ได้อะไรได้ นะครับผมอย่างที่ว่าผมเกริ่นไป อัดวิดีโอเป็นคำตอบนะครับ น้องๆเพื่อนๆก็จะได้ รับรู้ คำตอบ ที่ถ่องแท้ ส่วนมากจะเขียนใส่กระดาษก่อนนะ ถ้าพระครูพระอาจารย์ เขาเห็น เออ คำตอบเนี้ยใช่ ลงวิดีโอให้เพื่อนๆดูให้คนที่สนใจนะครับผม มันไม่ใช่ว่าเอ๊ะทำไมนานจังว่าอะไรเงี้ยบางที ไลฟ์สดบ้างอะไรบ้างอัดวิดีโอก็ต้องรอ บางที คุณพ่อคุณแม่เนาะคนหลวงไม่หลวงมันอย่างนี้แหละเหมือนเราสอบอะนะครับผม สอบ ให้เขาตรวจทานแต่นี่เวลาจะเอ่ยอ่ะเขาต้องการเอ่ยอย่างถ่องแท้ที่แก้ไข มันเป็นเพราะอะไร โควิดเกิดขึ้นเพราะอะไร ไวรัสตัวนี้มันเป็นยังไง นี่แหละครับถึงจะอยู่ไกลกันแค่ไหนคนละฟากทวีปเราก็ยังคุยได้ แล้วคนอื่นก็ ได้ยินเหมือนในห้องเรียนเดียวกันนะ ต่างกันแค่ภาษา แล้วผม เดี๋ยวแป๊บนึงครับ